เอายก
เป็นไงได้ไหม
ได้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
พี่ก๊อฟ
อะไร
พี่ก๊อฟไปจับฝั่งนู้น
มันจะร่วงไงต้น
จับฝั่งนู้นอ่ะจับ เอาเอาขาตั้งลงขาตั้งลง
อืม
โอเค
มันอยู่
ดีนะมี
อะไรนะ
ดีนะมีแคทบาร์อยู่ สตาร์ทได้ปะวะ มันลื่นยังไงของมันวะ ไง
เนี่ยไปย่างเนี่ยเห็นปะ
เออวะ มีคนอยู่ป่ะ
ผมมารถมอเตอร์ไซค์ล้มมาก็เลยว่าจะขออนุญาตเอ่อ ใช้น้ำอะครับมาล้างตัวนิดนึงได้ไหมครับ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ที่พักเลยใช่ไหมครับ สวัสดีครับ
ดีครับ
ครับผม เละเลยครับ
ตามสบาย เป็นอะไรกันบ้างเปล่า
ไม่เป็นครับผมเออว่าล้มไม่ได้แรง
ไม่เป็นครับ
อ่า
จังหวะที่แบบถนนลื่น
มันเหมือนล้มล้มแปะ
ใช่
อ่าไม่เป็นไร
จอดแล้วมันล้มครับ
ครับผม
คืนแรกไปเปียงซ้อมาครับ
อ๋อสนุกแล้วสิ
สนุกครับ
สนุก ป้าออกเสร็จป้าก็ทำห้องทำห้องเสร็จก็ไปประชุม
อ๋อ
แล้วเด็กเด็กหมดแล้วล้างให้สะอาดลูก
เดี๋ยวถ้ามาครั้งหน้าผมจะมาแวะที่นี่นะครับ
ครับขอบคุณครับ
สวยอยู่นี่แหละ
อันนี้ก็
ผมเห็นเส้นนี้แหละ
เส้นนี้มันก็มีจักรยานมีอะไรลูกค้าที่ส่วนมากเขาออกกำลังกายเส้นนี้ออกกำลังกาย
อ๋อ
ตื่นเช้ามาเขาออกกำลังกายไม่ได้
เห็นมันไม่มีอันนี้ไงไม่มีเสาไฟมันสวยดีครับ
<laughs> ลูกค้าเข้ามาเด็กๆส่วนมากเด็กเขาก็บางคนก็ขึ้นเครื่องมาเช่ารถมาก็มาเสร็จบอกเอาอย่างนี้ดีกว่าลูกลูกไม่ต้องไปนั่งรถมา เมื่อวานเช้านี้ก็ออก เช้าออกวันนี้วันนี้ไม่มีสักห้อง
วันนี้ไม่มีเลย
วันนี้ไม่มีสักห้อง
จันทร์เนาะวันทำงาน
เออส่วนมากลูกค้ามันจะมีวันวันเสาร์อ่ะ
อืมวันเสาร์
วันเสาร์ วันเสาร์จะมี
มีกี่ห้องครับที่นี่
นี่มีมีสี่ฝั่งนี้ใกล้จะเสร็จละ อันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วอันนี้สองชั้นนี้แม่จะทำห้องครัวทำอะไรให้เขาหมด
อ๋อ
เราไม่ได้